Go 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 go
ไอ้เหี้ยแม่งดักเนี่ยแม่งรู้ว่าเราจะไม่ไป แม่งดักกูอยู่
อันนี้มีไหนอ่ะ
เอิร์ธ
ในตู้
อยู่ในตู้
ตู้เสื้อผ้าแอบได้กี่คนอะ
ได้ทุกคนได้หลายคนเข้ามาเลยอันนี้ออกมาดิออกมาแล้วปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยไม่กูเห็นแล้ว
เออ
ตรงไหนคือตู้เสื้อผ้าบอกกูที
นี่เนี่ยซ่อนเนี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เออ
อุ้ย
พอมา
อ่าไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูไปไม่เป็นอะ
เอ็ใครโดนฟันวะ
กูไม่รู้กูเอามาแล้วกูว่า
ใครเดินอะ
กู
เอิร์ธงั้นกูว่ามันไปขวาไปข้างหน้าเอิร์ธไปเร็ว
ไปเลยเหี้ย
อย่าเก็บอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งน้องอย่าเพิ่งวิ่งเฮ้ยไอเอิร์ธมีตู้อย่างงี้มีตู้อย่างงี้มีตู้อย่างงี้เอิร์ธ
ใครอยู่ก็อยู่ เฮ้ย
เอิร์ธกูแอบแล้วแอบ
เฮ้ยเบาๆเบาๆอยู่ไหนอ่ะ
เอา
ตายเหรอ
พี่ตายไอเอิร์ธกูอยู่ในตู้น้อง อุ้ย อ๋อ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อยู่หน้ากู
เล้งมาทำไงอ่ะเนี่ย
อะไรอะ
หายอยู่เหี้ยที่หายแล้ว
ไข่
เล้งไอ้เล้งไอ้เล้ง
เอิร์ธ กู ไอ้เหี้ยกูลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
เฮ้ยเย็ดแม่เสียงยังดังเลยกูเบาเสียงกูไม่ไหว
โดนขัง
ของอะไร
โดนขังเนี่ยไอ้อ้วนอยู่กูเนี่ย
อ๋อเอิร์ธไอ้ตรงนั้นปะไอ้ตรงที่เราเปิดประตูแล้วมันมีเสียงร้องอะคือแบบว่าถ้า
มึงเปิดประตูดิ
respawn มันจะไป respawn ตรงนั้นปะ
เปิดประตูดิกด คลิกซ้ายอ่ะเอออ้วนใช่
แล้วแบบว่าเพื่อนต้องไปเปิดให้อะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อต้องให้เพื่อนมาช่วย
เล้งมึงเดินมาเล้งเล้งมันเดินไปหามึงเล้ง
จริงป่ะไม่เชื่อหรอก
เออมันเดินไปหามึงมันเดินไปหามึงมันเดินไปหามึง
ว้ายมันมาทางกูแล้วเอิร์ธ
ไปช่วยพี่กู
โอเคโอเคมันลงมาขวากูแล้วมันลงมาหากูแล้วเอิร์ธมันลงมาหากูแล้ว เข้าตู้แล้ว
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาทางกูแล้วมาทางกูแล้วมาทางกูแล้ว
กดซ่อนดิ
มึงระวังนะมันมามึงไปดูทางต้นทางหน่อยดินี่ตู้นี่ตู้เห็นไหมนี่ดูตรง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วมัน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 
ไม่เห็นไม่เห็น
ตรงนี้คือตู้ตรงนี้คือตู้ไอ้เล้งกูมุดช่องแอร์ได้แล้ววะมึงมาดิไอ้เหี้ยมันให้มุดไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ทำไม
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว
map มันน่ากลัวจังวะ
เฮ้ยเสียงมา
อ๋อ
ไอ้กูเข้าด้วยมันมาจริงมันมาจริงมันอยู่ข้างหน้าใช่
มันมาอะไรวะ
มีตรงกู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 ผมกูได้ไอ้ลูกบิดมา
กลัวไอ้เหี้ยนั่นมาชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้เล้งมึงออกมาได้แล้ว
ไอ้สัตว์มันอยู่ไหนล่ะมึง locate มันก่อนฟรี
อยู่ตรงแถวแถวกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยโอ้โหกูมาห้องใหม่แล้วไอ้เหี้ยน่ากลัวกว่าเดิมอีกโอ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้เล้ง มาหน่อยดิกูไม่อยากอยู่พี่พี่กูมามองไม่เห็นผี มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงอยู่กูไอ้เล้งมึงเข้าห้องนอนอ่ะ
นี่กู กลัวไว้เอ้ยกูไม่กล้าไปอ่ะน้อง
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา กูจะลงไปหามึงแล้วทางนั้นอ่ะ
เออดีมากทั้งนั้นอะ เออกูขึ้นมาแล้ว เร็ว
มึงขึ้นมาห้องนั่นอ่ะ
อุ๊ย
<laughs> เจอยังเจอห้องนั้นยัง
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วโอ้ยไม่ไหว
กูลงไปหามึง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 
โอ้ยเออนี่ไงนี่ไงกูเอง
กูวิ่งแล้วกูวิ่ง มาขึ้นมาขึ้นมาตามมาดิไอ้เหี้ยอย่าคานดิไม่หยุดคานกันเฮ้ย
เออเนี่ยตอนแรกข้างหน้ามันโจ๊กกูตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์
มาแล้ว
วิ่งไปดิวิ่งไปดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ในตู้
ออกมาออกมาออกมา
เออเออ
กูเลือก
เฮ้ยอะไรเงี้ยไม่ใช่ผีหรอก
ไปด้วย ไปด้วย
เนี่ยมันมีห้องทางเนี้ยว่านะมันมีให้ใส่ไอ้นั่นอะเนี่ยมันอันเนี้ยมันคืออะไร เฮ้ยนี่ไงกุญแจ กุญแจจากโรงฆ่า
Mortuary Cooler Key
ตัวตายแล้วต้องอะไรอ่ะเนี่ยมันบอกว่ามี
อะไร
missing button เนี่ยอันเนี้ยเปิดไปจะเจอห้องมันเชื่อม อ๋อไม่มีห้อง เฮ้ยเล้ง
เอิร์ธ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 เงาใช่ป่าวะ
เล้ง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 
โอเคใช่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 ไปเลย
ไอ้ยอดิไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้กูใส่ลูกบิดไปแล้วอะห้องไหนไม่รู้อะ ห้องทางยาวเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าถอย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 
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
มันเปิด
เหี้ยเข้าตู้ทันยัดแม่ว่าเมื่อกี้มันใส่ลูกบิดไปสักห้องหนึ่งแล้วอะกูว่าเข้าได้ลูกบิดเราหายไปแล้วอะ
กูไม่เห็นที่อะไรเลยไอ้สัส
นี่มันสักห้องเนี่ยอ๋อห้องนี้ไงที่เปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยดึงดิไอ้เล้งโอเค
เอิร์ธกูว่าแปลกๆว่ะ
ไอ้เล้งก็ต้องไปแงะตรงนู้นว่ะตรงที่พวกมึงมาเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวทะลุแล้วไอ้สับไปแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่ชี้แล้วเฮ้ยนี่ไง อะไรอะแงะได้ไงไอ้กุญแจ ใส่กุญแจลงศพแปลกว่ะ
คอร์สเชฟคี
เอ้ยเดี๋ยววะมันต้องไปข้างหลังวะกางเขนอะว่าข้างหลังมีกางเขน
และ อ๋อเออใช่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 
ไปเลยเหี้ยเดี๋ยว
อุ้ยไอ้สัสไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยติดติดติด เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างวะ
นั่นแหละ
ตรงไหนตู้มึงเหรอ
นี่มันมีโต๊ะตรงบันไดเนี่ย
ตู้ตรงบันไดแล้วก็ตู้ห้องฝั่งซ้ายอ่ะเออ
นี่เป็น ไอ้เหี้ยเข้าได้แล้ว ข้างในนี้มี จำไม่ได้ว่าเป็นวันไหนเราเก็บมันมาที่นี่นานเกินไป
คิลเลอร์
กูไม่เห็นเหี้ยอะไร
225วิทยุ225
ดูให้
วิทยุ225ไอ้เหี้ยมันเขียนไว้เงี้ยมึงต้องไปจูวิทยุอยู่ห้องข้างบนอ่ะ
อ๋อเออไม่แต่เราไม่มี button ไง อ๋อไม่ได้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 ชิบหายเลยเอิร์ธ
มันจะลงมาแล้วเล็ง
มันลงมันลงมามันลงมา
เอิร์ธเอิร์ธ
เล็ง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 
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธตัวนี้
มันลง มันลงมา
เข้าตู้ดิมึงเข้าตู้ดิมึงคลิกดิ
เข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตู้อยู่ข้างหน้ามึงอ่ะ
กดไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเต็มสองคนวอตู้หนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่มัน
ไอ้เหี้ย
ไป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 เดินเข้าไปข้างในกันเดินเข้าไปข้างในกัน
ได้ปะได้ความปะ
ได้มาแค่ว่าเรดิโอ225แค่นั้นอะ
ไปเร็ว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  กูวิ่งกันนะ3 2 1
อุ้ยกูวิ่งลงแล้วกัน
โอ้ยไอ้สัตว์
วิ่งไปไหนอ่ะมันไปไหนแล้วอ่ะ
มันไปขวามันไปขวา
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้มาทางกูไม่ได้มาทางกูไม่ได้
มันไปขวา
ไม่มึงอยู่ไหนรีบออกมาเร็ว
มาทางกู
อยู่ตรงห้องล็อกเกอร์ที่มันล็อกกูอะ เฮ้ยกู
เออเออกูเองไงอันเนี้ยเอ้ยอันนี้ใครอะนี่ไม่กูอยู่กับพี่มึงกูอยู่กับพี่มึงไงเอิร์ธ
อ๋อ
เอาไป
โคตรเหี้ยเลย
ซ้าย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 มานี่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 อุ้ยพี่ตกใจเอิร์ธ
ไป
ตู้อยู่ไหนบ้างวะ
ทางนี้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 เฮ้ย
อะไร
อะไรที่ไหนเนี่ย
กูมาอีกทางนึงแต่กูไม่ได้มุดออกอะนี่ตาม
ไอ้เหี้ยตกใจนี่ปะวะนี่ไง
เออ
นี่ไงถ่ายแล้ว
นั่นแหละไอ้ที่กูบอกใกล้ๆอ่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเงาแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งมันวิ่ง
ตื้อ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 
เดี๋ยวกูล่อให้เอางี้เดี๋ยวกูล่อให้แล้วมึงเดินเข้าหลังมันโอเค
โอ้โหพ่อ
โอเคป่ะ
พ่อมือครับ
เอางี้เดี๋ยวกูแบบเอาชนหน้ากับมันเลยกูรอให้มันวิ่งมาถึงตัวกูเลยอ่ะกูไม่ตกใจแล้ว
โอ้ยเออไม่ไม่ไม่มันอยู่หน้ากูเลยตอนนี้มันใกล้กูไง
มันไปแล้วมันไป แล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมึงเชื่อใจกูดิแล้วมึงก็วิ่งมาทางกู มึงออกซ้ายมาเออซ้าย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 เออนั่นแหละเจอว่าเจอมีตู้วะ
มีตู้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 อันหนึ่ง
มีตัวหนึ่งก็อยู่ได้กันสองคน <laughs> มีของวะน่ะเจอของวะ
ยาวเฮีย มีของข้างในมีของข้างใน
อุ้ยเหี้ยตกใจ
Please help me get out of here.
เอ้าเหี้ยอะไรอะไอสัตว์
ตัวช่วยฉันออกจากที่นี่นะ
คน
จะช่วยยังไง
เรื่องของมึงเหี้ยอยู่เดียวไอ้สัตว์
ถ้าแบบมีคนบ้าอยู่ข้าง ล่าง
I don't know, just please figure it out. I've been here for about 8 days.
ก่อนวะไอ้เหี้ยมเห็นตัว
That crazy man keeps calling me the chosen one.
หนึ่งเลย
I don't like that. My name's Albert. He also tried feeding me some weird stew. I enjoyed it, but still.
ไอ้ทำกูเนี่ย
I don't know. I just talk a lot when I'm nervous. I don't remember talking about this though.
เฮ้ยหยุดพูด
Look, if I remember correctly, while trying to escape, once there was a radio somewhere in this mess of a place which was spelling out random numbers. I am not sure exactly for what reason, but I think it may be for a pin code or something.
นี่ไงพินโค้ดเนี่ย
But then that man caught me and well, got pretty mad. So he broke the radio and almost broke me with it.
คิดแม่กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูโดนดึงมาโอเคมากับพวกมึงมาครบเลย
โอเค
เดี๋ยวนะทางนี้คือทางไหนอะทางมาจากทางไหนเนี่ย
นู่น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 ถ้าข้างหลังเลี้ยวซ้ายก็คือจะเจอทางที่เรามาเว้ยอันนี้คือทางที่เรามา
แล้วทางเนี้ยแล้วทางเนี้ย
อันนั้นยังไม่เคยไปแล้วข้างหลังเนี้ยมีตู้อ่ะดูดูไว้ก่อนนะตรงนั้นว่าตรงนั้นมีตู้นะ
ข้างไหนไม่ตู้
ตรงข้างหลังเมื่อกี้ครับหลังห้องอะ
อ๋อไม่เห็น
U อะไรอะ U lie U R no the เหี้ย อะไรวะเซเวีย
You are not you are not the savior แกไม่ใช่ผู้ปกป้องแกไม่ใช่แบบผู้
อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
กู เนี่ย